สวัสดีครับพบกันช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ รายการที่จะพาพี่น้องเกษตรกรและท่านที่สนใจเกี่ยวกับการเกษตรประมงปศุสัตว์มีความสุขมีรอยยิ้มไปพร้อมกันนะครับ วันนี้เรามาส่งเป็ดไข่นะครับเป็ดไข่ที่โคราชนะครับที่จังหวัด นครราชสีมานะครับตอนนี้เราส่ง2จุดนะครับ อำเภอเมืองคง ที่หนึ่งแล้วก็ ที่อำเภอ ด่านขุนทดอีกที่หนึ่งนะครับอันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับเราใช้ปัดน้ำฝนเบอร์ที่เร็วสุดเลยนะครับ ก็ท่านที่ซื้อสั่งเป็ดจากเรารับรองท่านได้ของแน่นอนแต่อาจจะช้าหน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่า เรากระจายส่งกันทุกที่นะครับ เราค่อยๆทยอยส่งกระจายส่งกันนะครับ ถ้าอันไหนที่ผมไปได้ผมจะไปนะครับถ้าผมไปได้ผมก็จะให้ คนงานไปนะครับแต่ส่วนมากผมก็จะเน้นไปเองเพราะว่าพี่น้อง เกษตรกรตอนนี้เหมือนกับอยากให้ไปช่วยถ่าย YouTube ให้ด้วยนะครับให้ช่วยถ่าย YouTube ให้ด้วยประมาณเหมือนกับ ช่วยเป็น สื่อช่วยเป็นช่องทางในการค้านะครับเราก็ ช่วยถ่ายไว้นะครับ คลิปอาจจะไม่ค่อยดังในวันสองวันนะครับแต่ถ้าเกิดแบบยังไงอะถ้าเกิดแบบ ปล่อยไปนานๆนะครับ เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาดูเข้ามาไอ้นั่นเรื่อยๆแล้วเขาก็บอกว่าอ้าวอยู่ใกล้บ้านนี่ก็โทรหากันอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีเบอร์มีอะไรที่พี่น้องเกษตรกรได้ให้ไว้อย่างเงี้ยนะครับเขาก็โทรหากันแล้วเขาก็โทรมาขอบคุณผมก็ถือว่าเป็นช่วยกันทำมาหากินนะครับเป็นสื่อที่ช่วยให้กับ พี่น้องเกษตรกร นะครับกับท่านที่ ซื้อเป็ดซื้ออะไรจากฟาร์มเราไปอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่า เราก็มีส่วนช่วยเหลือในการค้าขายของท่านอีกต่อหนึ่งนะครับ ยังไงคนที่ อยากได้เป็ดนะครับอยากได้เป็ดจากฟาร์มเราก็ เราอดใจรอนิดนึงนะครับเราส่งให้ท่านแน่นอนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดยอดไม่เยอะเราต้องรอ ออเดอร์ที่จะไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้บวกค่าขนส่งกับท่านนะครับเราไม่ได้บวกเพิ่มเราเอาเฉพาะจำนวน เอาเฉพาะ จำนวนที่ท่านสั่งเอาเฉพาะยอดเป็ดที่ท่านสั่งนะครับเราไม่ได้บวก ค่าขนส่งเพิ่มนะครับเราส่งให้ท่านฟรีนะครับ ก็เลยต้องรอยอดนิดนึงแต่บางทีอันไหนที่พอไปได้ก็ไปให้เลยนะครับไม่อยากดองงานไว้เหมือนกันนะครับ อย่างวันนี้เราวิ่งภายในโคราชนะครับวันนี้ก็ถือว่าคนละมุมอยู่นะครับขามสแกแสงแล้วก็ไปโคราชนะครับแล้วก็ไปเสริงสางนะครับ ก็มี 2-3 ที่นะครับแต่ที่ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับก็ถือว่าพอได้อยู่ก็วิ่งให้นะครับ ที่สำคัญคือเราไม่ได้บวกเพิ่มส่วนท่านที่ อยากโทรเข้ามาปรึกษาหรือ เข้ามาสั่งของก็เน้นโทรเข้ามานะครับที่เบอร์ 0872282121 นะครับ ช่วงนี้เป็น นับว่าเป็นช่วงที่เป็ดไข่ขายดีนะครับถือว่าขายดีมากนะครับ ยังไงก็ ท่านที่เข้ามาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ทำคลิปไปด้วยขับรถไปด้วยนะครับเพราะว่าเขาทำถนนขับไม่ได้ขับเร็วนะครับเขาทำถนนขับช้าๆไปอย่างนี้นะครับ เผื่อมีพี่น้องโลกสวยนะครับก็คือเราขับช้าๆเพราะว่าข้างหน้าเขาทำถนนเพราะฝนเพิ่งหยุดมานะครับฝนเพิ่งหยุดมาก็มาเจอ ที่เขาทำถนนก็เลยผมขับไม่ถึง40เลยครับเนี่ยไม่ถึง40นะครับ ยังไงก็อย่าโลกสวยแล้วกันเนาะเอาไว้เป็น พี่เป็นน้องกันแล้วก็มาพูดคุยกันในเรื่องพวกนี้ดีกว่าเรื่องการทำมาหากินดีกว่าเนาะเพราะช่องของผมนี่ จะเป็นช่องแบบ เกษตรเชิงรุกนะครับที่ จะช่วยกันทำมาหากินแล้วก็เผื่อไหนที่ผมโปรโมทให้ได้หรือช่วยเป็นสื่อกลางที่จะโฆษณา ให้สินค้าของพี่น้องได้ท่านบอกผมได้เลยผมผ่านไปหรือผมไม่ถ่ายให้นะครับก็เอาง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิด มีเบอร์ของท่านมีสินค้าของท่านแล้วบางทีท่านอาจจะได้ขายแล้วมีคนมาอุดหนุนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นช่วงเศรษฐกิจที่นับว่าแย่ที่สุดนะตั้งแต่ผมเกิดมาผมว่าปีนี้เป็นปีที่แย่ที่สุดแต่เรามาช่วยกันขายนะครับได้มากได้น้อยไม่รู้ละแต่เราช่วยกันดีกว่าเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม จะแทรกตอนที่ผมลงเป็ดให้ด้วยดีกว่าเนาะมันเหมือนกับจะฟังผมพูดอย่างเดียวนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลงเป็ดแล้วผมก็จะ เอาคลิปนี้ ตัดต่อใส่เลยแล้วก็ช่วยๆกันค้าขายดีกว่าเนาะมีอะไรก็มาพึ่งพาใส่กันอันไหนที่ผมช่วยที่จะ สามารถเป็นสื่อโฆษณาช่วยท่านได้ก็บอกผมมานะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดู ปล่อยเป็ดกันเนาะก่อนดีกว่าเนาะ เรามาส่งเป็ดนะครับ ที่ บ้านตะโนด ตำบลพันดุงนะครับ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมาเอานั่นเลยพี่เอายัดใส่ลงไปเลย เป็ดไข่สาวนะครับ นี่นะครับ สีสวยๆ เอาแล้วปิดช่องไว้ก็ได้พี่ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ เราใส่มากล่องละ15ตัวนะครับ ท่านที่อยู่ใกล้ๆบ้านตะโนดนะครับ ตำบลพันดุงก็ติดต่อที่พี่ตู้ได้ถ้าอยากได้ไข่เป็ดนะครับ อีกประมาณ3 อาทิตย์ก็จะเริ่มมีไข่เป็ดแล้วครับ เรามีแต่เป็ดสาวล้วนนะครับที่มาส่ง นี่เราก็จะ ส่งที่โคราชนะครับเคลียร์งานที่โคราช สำหรับท่านที่ต้องการก็โทรเข้ามานะครับ 0872282121 นะครับ เป็ดสาวนะครับสาวพร้อมไข่ นี่นะครับ ส่วนมากก็จะมีแต่เป็ดสาวๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15มีเกินด้วยไอ้26เดี๋ยวนับในคลิปได้ <laughs> เอาเลย เกินไปก็แถมไป 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อันนี้15 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4นี่นะครับสวยๆนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการไปไข่ก็โทรเข้ามา 0872282121 นะครับ สำหรับท่านที่ อยากได้ไข่เป็ดก็โทรคุยกับพี่เขาพี่ขอเบอร์หน่อย จำเบอร์ไม่ได้ <laughs> พี่เขาจำเบอร์ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไง คลิปนี้ผมทำสั้นๆไว้เนาะ ท่านที่สนใจอยากได้ ไข่เป็ดก็เข้ามาติดต่อที่พี่เขาได้นะครับที่ บ้านตะโนดนะครับ พี่แกอยู่บ้านตะโนด ขามทะเลสอนะครับถ้าพี่น้อง FC ท่านใดอยู่ใกล้ๆใกล้ๆแถวๆบ้านตะโนดนี้ก็มาซื้อไข่กับพี่แกได้นะครับ พี่ตู้ขอเบอร์หน่อย
093
093
071
071
2723
2723ครับอันนี้ก็คือขายไข่แล้วพี่ถ้าดีซื้อเพิ่มนะพี่เนาะ <laughs> โอเคนะครับคลิปที่ผมทำมาตั้งไปแล้วนะครับทุกท่านไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ